อ่ะ ปฏิรูปสถาบันเราไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้มีสถาบันกษัตริย์ก็คือยังมีเหมือนเดิม แต่แค่อยากให้ยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง ออกไป เพราะว่าประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแล้ว ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ หรือว่าพูดถึงได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะโดนจับ
ให้มึงไปเปิดพจนานุกรมเพราะปฏิรูปแปลว่าเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้แปลว่าล้มล้างหรือจาบจ้วงไม่ได้แปลว่าล้มล้างหรือจาบจ้วง ไม่ได้แปลว่าล้มล้างหรือจาบจ้วง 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 ไม่ได้แปลว่าล้มล้างหรือจาบจ้วง
ที่ให้กับกษัตริย์ให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจของไทย และตัดไปข้อสุดท้ายก่อนเลย เขาไม่ให้ลงพระประมาภิไธยรับรองการรัฐประหารครั้งใด ไปอ่านข้อเรียกร้องให้ดี ก่อนที่จะมาโพสต์อะไรตามกระแสนะครับ ใครจะไล่ประยุทธ์ก็ไล่ไป แต่ถ้าจะมาล้มเจ้ากูไม่ยอม มีสติกันหน่อย ดูมานานแล้วไม่เคยจะโพสต์วันนี้จะพูด เขาแค่ให้ปฏิ
นี่แค่ตัวอย่างนะครับ รู้นะตอนรับเสด็จเป็นยังไง